ดูการส่งออกไผ่กวนอิมในช่วงสถานการณ์โควิดกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสินค้าค่ะที่จังหวัดพะเยาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ยอดการส่งออกต่างประเทศก็ลดลงนะคะ ทางกลุ่มเกษตรกรก็ได้มีการปรับตัวเพื่อขายทางออนไลน์ค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
บนพื้นที่กว่า 10 ไร่บ้านสันต้นตุ้มตำบลแม่อิง อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่ปลูกไผ่กวนอิม ไม้ประดับประเภทไม้พุ่มที่ได้รับความนิยมปลูกไว้ในบ้าน เพื่อใช้ประดับตกแต่งบ้าน บูชาพระหรือเจ้าที่ เป็นของที่ระลึก ตามความเชื่อในเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่ง วรารัตน์วงศ์ชัยยาครูที่ผันตัวมาทำธุรกิจไผ่กวนอิมเล่าว่า ตนเองได้ทำธุรกิจขายไผ่กวนอิมมาตั้งแต่ปี 2538 เพราะมีเครือญาติขายดอกไม้อยู่ที่ตลาดในกรุงเทพ จากนั้นก็มีออเดอร์จากต่างประเทศ ในปี 2547 ก็เริ่มส่งออกไปประเทศอินเดีย อิสราเอล และอิรัก มีออเดอร์การส่งออกทุกเดือน มูลค่าการส่งออกกว่า 3-5 ล้านบาทต่อปี ต้นไผ่กวนอิมที่นิยมปลูกมีอยู่ 3 สายพันธุ์ คือสีเขียว สีเงิน สีทอง ลูกค้าส่วนมากจะชอบสีเขียวนำมาแกะใบ คัดลำต้น ทำเป็นชิ้นงาน ไผ่ตรง ไผ่ดัด ไผ่ถักสาน ไผ่ถักเปีย และทำไผ่แตกหนอ เป็นพุ่มเป็นชั้น ซึ่งไม้ดัดและไม้สานจะได้รับความนิยมในตลาดต่างประเทศ และใช้แรงงานชุมชน โดยส่วนมากจะเป็นแรงงานสูงวัยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ในปีที่ผ่านมา บ้านไผ่กวนอิมต้องประสบปัญหาด้านการขนส่งทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ต้องลดการผลิต ยอดสั่งซื้อในประเทศลดลงกว่า 60% และยอดสั่งซื้อต่างประเทศลดลงกว่า 50% ทำให้มูลค่าสั่งซื้อคงเหลือ 2-3 ล้านบาท ส่งผลให้การจ้างงานในชุมชนลดลงด้วยจากคนงานเกือบ 100 คน เหลือเพียง 10 คนที่ทำงานเป็นประจำ
แต่ต่างประเทศนี่ปัญหาของเราก็คือลูกค้าต้องการของ แต่เราไม่มีไฟล์บินไป ทีนี้ถ้าไปทางเรือเนี่ยมันต้องใช้เวลา อย่างน้อยนี่เราต้องทำให้ลูกค้า ประมาณ 2-3 เดือน แล้วของกว่าจะถึงลูกค้าอีกตั้งเดือนกว่าอย่างเงี้ย มันทำให้เราลดการส่งออก จากที่ปกติเราจะส่งทุกเดือนเนี่ยก็เหลือปีละ2ครั้งอย่างเงี้ยถ้าไปทางเรืออย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าในปีนี้จะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ไผ่กวนอิมภูกามยาว หันมาทำตลาดออนไลน์ในเพจ Facebook ภูกามยาว Lucky Bamboo ไผ่กวนอิมภูกามยาว ซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ และคาดว่าหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ช่องทางการขนส่งสะดวก จะทำให้ไผ่กวนอิมภูกามยาวได้ส่งต้นไผ่กวนอิมของไทยสู่ตลาดโลกได้อีกครั้ง วัฒนีบุญเก่ง NBT เชียงใหม่ รายงาน